นั่น
มาครับ อืม
สวัสดีครับทุกคนนะครับ เจอกันวันหยุดนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาทำเมนู ยำปลาช่อนนะครับ ทุกคน ไปครับทุกคน อันดับแรกครับ เราต้อง ย่างหรือเผาปลาช่อนให้มันเกิดกลิ่นหอมก่อนนะครับทุกคนไปครับ
จากนั้นผมก็นำปลาช่อนที่เราย่างเสร็จนะครับนำมาต้มนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะครับ ทุกคน เมื่อปลาเราเริ่มสุกแล้วนะครับ ผมก็จะนำออกมาพักไว้นะครับ ทุกคน แนะนำให้เนื้อปลาเย็นก่อนนะครับ ค่อยทำการแกะนะครับ ทุกคน ในส่วนการแกะนะครับ ผมก็จะแกะเอาเฉพาะเนื้อนะครับ ทุกคน ส่วนกระดูกนะครับ ผมจะนำไปตำแล้วก็นำมาคลุกเคล้ากับน้ำซุปที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นะครับ
เลยแก๊สเลย
แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะครับ ทุกคน ส่วนวิธีการปรุงก็ไม่ยากนะครับทุกคนเพียงแค่มีพริกลาบติดบ้านไว้นะครับ
หมดแล้วเนาะ
ทุกคนแล้วก็ส่วนผสมเราก็จะมีผงชูรสมีเกลือนะครับพริกลาบแล้วก็ตำมะแขว่นใส่เล็กน้อยนะครับ
พอเนาะ
แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยต้นหอมผักชีนะครับ
เดี๋ยวมันจะจางมันนี่นะ
ผักแพรวนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ ทุกคนแล้วก็วันนี้ผมจะใส่เป็นดอกแครลวกเข้าไปด้วยนะครับ ทุกคนจากนั้นนะครับให้นำเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคน เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ เมนูหนึ่งนะครับทุกคน
คุณใส่สะเดา
ใครที่สนใจจะเอาไปลองทำ
เดามันแบบใส่มันจะแบบ
ลองดูก็ได้นะครับทุกคน
คุณลองใส่ไม่สวย
ทำง่ายๆครับทุกคน ข้าวหมดกระติบแน่นอน
ไม่ใส่หมดเลย
อืม
มาครับทุกคน
เลย
มากินด้วยกันครับ
พอดีแล้วก็
อืม
อืม มาครับ อืม ผ่าน